ทรัพย์สินเงินทองไม่พอใช้หลวงปู่บอกก่อนล้างหน้าให้ว่าสั้นๆเพียงหนึ่งหนพลังบุญแรงช่วยปลดหนี้ปลดสินพลิกฟื้นชะตาชีวิตพุทธคุณมีให้ครบจบทุกด้านครับ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแกท่านมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติภาวนาดังนั้นจะเห็นได้จากคำพูดของท่านที่ว่าเอาของจริงดีกว่าพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคัจฉามินี่แหละของแท้จากคำพูดนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นการยืนยันว่าการปฏิบัติภาวนานี่แหละเป็นที่สุดแห่งเครื่องรางของขลังดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกรรมดังนั้นจึงมีแต่พระสติพระปัญญาที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วเท่านั้นที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติรู้เท่าทันนั้นก็หมายถึงสิ่งที่จะต้องเป็นไปพร้อมๆกันก็คือความภาคเพียรที่ลงสู่ภาคปฏิบัติในมรรควิธีที่เป็นสาระชีวิตของผู้ไม่ประมาทดังที่ท่านพูดย้ำเสมอว่ามันทำเข้าไว้ด้วยปฏิปทา วิธีเพิ่มพลังบุญทวีคูณให้กับชีวิตอย่างง่ายๆของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ 1. การเพิ่มพลังบุญแบบไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวซึ่งเคล็ดวิชานี้เป็นของท่านหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญที่ท่านได้สอนไว้ว่าในทุกๆวันเวลาตื่นเช้ามาขณะจะล้างหน้าหรือดื่มน้ำให้ท่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในวันใหม่และในทุกๆครั้งก่อนที่จะกินข้าวก็ให้นึกถึงถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้าก่อนออกจากบ้านเห็นคนอื่นเขากระทำความดีเห็นคนอื่นเขาใส่บาตรไหว้พระก็ให้นึกถึงอนุโมทนากับเขาด้วยเดินผ่านเห็นดอกไม้บูชาพระวางขายอยู่ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอถวายดอกไม้เหล่านั้นเป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัยโดยให้ระลึกว่า พุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะปูเชมิ แล้วอย่าลืมอุทิศบุญให้กับพ่อค้าแม่ค้าดอกไม้นั้นด้วยนะครับและเวลาที่ท่านไปไหนมาไหนเห็นไฟข้างทางก็ให้น้อมจิตถวายไฟเหล่านั้นบูชาพระรัตนตรัยโดยระลึกว่า โอมอัคคีไฟพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา แล้วตั้งจิตอธิษฐานน้อมรำลึกถึงองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแล้วให้ว่าคาถาดังต่อไปนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโยนะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโยนะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโย ซึ่งถือเป็นบทสวดมนต์พุทธคุณที่เชื่อกันว่าสามารถเปลี่ยนภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรเสริมบารมีและเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีหากใครที่ทุกข์ใจหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองไม่เจอก็ให้ท่านมันทำเป็นประจำในทุกๆวันนะครับจะช่วยพลิกฟื้นชีวิตให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองได้อีกครั้งครับ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านและแหล่งที่มาข้อมูลมาณที่นี้และท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้และขออนุโมทนาบุญให้กับท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังคลิปนี้ขอให้คุณพระรักษาคุณเทวดาคุ้มครองทุกท่านเถิดสาธุสาธุสาธุ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวพระคาถาในวันนี้หากกระผมพูดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหากท่านผู้ฟังท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในช่องนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ